สวัสดีค่ะ เฟิร์ส ภัทราพร หวังค่ะ Miss Intercontinental 2014 ค่ะ เพราะว่าเฟิร์สเนี่ยทำ คอมโพสิตวีเนียร์มาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ธรรมชาติ แล้วก็ยังไม่เหมาะกับรูปหน้าของเราค่ะ ก็เลยอยากทำเป็นเซรามิก ซึ่งมีคุณภาพที่ดีกว่าด้วย แล้วก็สามารถอยู่ได้นานกว่าด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เฟิร์สได้ทำเซรามิกวีเนียร์นะคะ เฟิร์สก็รู้สึกว่าทรงฟันสีฟันต่างๆเนี่ยรู้สึกเหมาะกับตัวเองมากขึ้น ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญเราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยิ้มเป็นธรรมชาติมั่นใจมากขึ้นค่ะ เฟิร์สก็จะเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2019 นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจส่งเฟิร์สให้ถึงมงด้วยนะคะ แล้วก็ งานถ่ายแบบเดินแบบก็ยังรับอยู่ยังติดตามได้เรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
หมายเลข 9 ภัทราพร หวัง
และผู้ชนะรางวัลคือหมายเลข 9 ครับ
Focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear.